อุ้ย
โอ้ยน่ากินจังเลย
แต่ นี่ใช่ไข่โคกเค็มเนี่ย
อะไรนะ
อันเนี้ยไข่ใช่ ไข่วิเศษเนี่ย
ใช่ลูก วิงแซบมันเผ็ดนะ ไหนน้องเปรีวิวซิ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืม
อยากกินแบบนี้
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ไม่ไปเอาซอสเหรอ
เวลาเขาดีเปิด แต่แต่ไข่ของเป้ยยังไม่เห็นเผ็ดเลย แต่ไก่ของพี่เป้ยยังยังไม่เห็นเผ็ดเลย
ไง
มันไม่กินได้
ลิลลี่
นี่นี่
รสชาติไก่เป็นยังไงนะ รสชาติของไก่เป็นไงลูก แยมมี่ รสชาติไก่เป็นยังไงบอกมีดิ
นี่อีลีตี้
แซ่บอีหลีติ อืม น้องเปหิวจัดเลยใช่ไหมน่ะพี่เปอร์บริการดีมากเลยเอาน้ำมาให้น้อง พี่เปอร์กินน้ำอะไรเนี่ย ฮะ น้ำอะไรของเรา
ไป
สไปซ์ ดูดนิ้วเลยเหรอลูก <laughs> หิวจ้าใช่ไหมคะ นี่น้ำพี่เปอร์ เอาอันนี้ก็ได้ข้างๆนี้ Good.